สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง US Group เซียงกงนะคะ วันนี้นะคะออยจะพาทุกท่านมาชมรถประกอบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในโกดัง US หนองแคนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ สีเขียวเหนียวซับคันนี้เลยนะคะ เป็น Hino Mega Cab นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 210 แรงม้า common rail เทอร์โบนะคะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันใกล้ๆนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มมากเลยนะคะ คันนี้ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากระจังแก้มนะคะ กระจกนะคะ โห คันนี้สุดยอดเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ออยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ เพิ่งจะประกอบเสร็จเดี๋ยวให้ชมแบบว่าชมตัวจริงๆ เป็นๆจากญี่ปุ่นก่อนนะคะ ถังน้ำมันคันนี้นะคะอยู่ประมาณ 200 ลิตรค่ะ คันนี้เป็นรุ่นแหนบนะคะ เป็นรุ่นแหนบเพลาท้ายสวย แหนบสวย เพลากลางสวย ถังน้ำมันสวยนะคะ เครื่องสวย หัวสวย คัสซีสวย คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งสวยๆด้วยนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวออยจะพาชมภายในกันนะคะ ส่วนมากลูกค้าจะเน้นย้ำมากเลยนะคะว่าขอดูภายในหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดให้เต็มคาราเบลเลยนะคะเดี๋ยวชมภายในกันค่ะ ภายในก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพกริปนางฟ้านะคะคันนี้บอกเลยนะคะ นางฟ้าจำแลงลงมาที่ US นะคะ รถสวยนะคะต้องมาที่ US หนองแคนะคะ มาที่ US Group นะคะ US ของเรามี 3 สาขานะคะ มีที่ US รังสิตนะคะ แล้วก็ US หนองแค แล้วก็ US ลพบุรีนะคะ ใกล้สาขาไหนแวะสาขานั้นได้เลยนะคะ เราไม่ได้จำหน่ายแค่รถนะคะ ลูกค้าเรายังมีอะไหล่รถช่วงล่างนะคะ พร้อมจำหน่ายนะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ คันนี้ถังจิฟฟี่ก็เป็นอลูมิเนียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คัสซีคันนี้สวยมากๆค่ะ คัสซีคันนี้ยาวประมาณ 6 เมตรได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคันนี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย